Celeb Model T V ร่วมกับ Tcctv สนับสนุนโดย คลินิกทันตกรรมแกรนด์ซันเวย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Celeb Model ทีวี
Celeb Model ที วี
พบกับผมเจสันครับ
แอมค่ะ
วันนี้ผมก็มาทำหน้าที่แทนพี่เอ็มครับ
ใช่
แต่รับรองความสนุกไม่แพ้กันเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ แอมกับเจสันนะคะ ก็มีสาระความบันเทิงฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับอดีตนางงามค่ะ คุณลูกจันทร์จันจิราจันโฉมค่ะ กับช่วง Celeb Event ค่ะ
พบกับนางแบบสาวสวยเซ็กซี่
กับช่วง
Celeb New Face Model ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ยังหมดเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณอ้อมตวงรัตน์นะคะ ที่เขาจะพาท่านผู้ชมค่ะ ไปตลอดที่ตลาดเยาวราชค่ะ กับช่วงนางฟ้าพาตลอนค่ะ
จบท้ายด้วยช่วง Celeb Special ครับผม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ร่วมสนุกกับทางรายการเราตอบคำถามท้ายรายการลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายเลยค่ะ
แล้วพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
คุณก็ยิ้มสวยได้อีก แกรนด์ซันเวย์ เดนทัลคลินิก
กดไลค์ Celeb Model ที วี ครับ
Celeb Model ที วี
ครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยเนาะคือช่วง Celeb Event ครับวันนี้พี่นินจาจะพาไปชมงานแต่งงาน
Celeb Event ค่ะ แต่งงานสุดหวานเลยค่ะ
ครับ
ของพี่ลูกจันทร์จันจิราจันโฉมนะคะ เรียกได้ว่างานนี้ค่ะ ขนเอาเหล่าบรรดานางงาม มาไว้ที่งานเลยนะคะ อาทิเช่น คุณบุ๋มปนัดดา คุณไข่มุกชุติมา คุณชาม คุณกวางฟ้ารุ่งและเหล่าเพื่อนๆค่ะ
ไปชมกันเลยครับ แล้วพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับ ชาว Celeb Model ที วี นะครับ ผมนินจา วันนี้นะครับเราพาทุกคนมาที่โรงแรมสุโกศลนะครับ กับงานวันนี้เลย งานหวานชื่นนะครับ ของคุณจันจิราจันโฉมกับคุณนรอัตนะครับ วันนี้บรรยากาศในงานจะเป็นยังไง มาตามผมมา หลังจากที่เราเห็นบรรยากาศนอกงานไปแล้ว ตอนนี้ผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เขาหวานขนาดไหนไปชม ตามมา
เป็นมหัศจรรย์แห่งบทเพลงจริงๆครับของทั้งสองท่านครับก็ขอให้สุขสถาพร
สั้นๆได้ใจความสุขสถาพร
ไงบ้างครับกับความรู้สึกที่ได้มางานของพี่ลูกจันทร์ในวันนี้
โอ้ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยนะคะ เพราะกวางเองก็รู้จักทั้งพี่ลูกจันทร์นะคะแล้วก็พี่นกเจ้าบ่าวด้วย เพราะพี่นกเนี่ยเรียนหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ผู้บริหารทหารเรือด้วยกัน ก็เลยทำกิจกรรมกันมาตลอดนะคะก็เห็นทั้งคู่ด้วยแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็ยินดีกับทั้งคู่มากๆเลยค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักใช่ไหมครับโอเค
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับที่ได้มางานแต่งของพี่ลูกจันทร์ในวันนี้
โหก็รู้จักพี่ลูกจันทร์ตั้งแต่เป็น Miss Thailand Universe ใหม่ๆนะคะ ไข่มุกก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะที่ยังไงนะคะพี่ลูกจันทร์เจอคนที่ใช่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช่ที่น่ารักแล้วก็โรแมนติก แล้วก็ร้องเพลงเก่งมากๆด้วยนะคะ พี่นกก็ นิสัยดีน่ารักตลอดเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทั้งสองคนนะคะ ครองรักกันยืนยาวนะคะ แล้วก็น่ารักกุ๊กกิ๊กอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็มีตัวเล็กเร็วๆนะคะ
เป็นไงบ้างครับพี่ปุ๋มความรู้สึกในวันนี้ที่มางานของพี่ลูกจันทร์
ตื้นตันใจค่ะ เพราะว่าเรารู้จักเขาตั้งแต่เขาได้นางงามใหม่ ๆ แล้วก็แม้ว่าจะเป็นนางงามคนละเวทีกันนะคะ แต่มันรู้สึกสนิทและผูกพันกันเมื่อคุยกันมันคลิกกันง่าย เลยรู้สึกเขาเหมือนน้องเราคนหนึ่งอะแล้วก็ตอนที่เขาเข้าบริษัทมาดูทำงานด้วยกันมันปรึกษามันพูดคุยกันมาตลอด มันก็เลยเหมือนกับน้องคนหนึ่งจริงๆอะค่ะมัน พอเห็นเขาใส่ชุดเจ้าสาววันนี้จะร้องไห้อะเมื่อกี้มันตื้นตันใจมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือดีใจกับน้องเขามากๆค่ะเพราะน้องเขาเป็นคนดีขยันอดทน แล้วก็เป็นคนที่ จริงใจอะนะคะ พอเราเห็นพอเราเห็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยรู้สึกดีดีใจแทนคุณคุณนกนะคะคุณนราด้วย เพราะว่า บอกได้เลยว่าเขาคุณโชคดีมากๆที่ได้ลูกจันทร์ไปเป็นภรรยา เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แบบทั้งสวยทั้งเก่งสุดยอดมากค่ะ คุณโชคดีมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ชาวันนี้บรรยากาศ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะคะก็ได้เจอนางงามหลายๆคนเลยแล้วพี่จันเนี่ยก็สวยมากๆเลยค่ะวันนี้
อืมอยากให้อวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนิดนึงครับ
ค่ะก็สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะก็ขอให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของความสุขแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยค่ะ
ครับผม ก็บรรยากาศในวันนี้นะครับก็หวานชื่นมื่นนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมีแต่คนสวยๆมาในงานนะครับรวมถึงความหวานนะครับมันต้องคู่กันครับเป็นความสวยหวานนั่นเอง <laughs> ทุกคนก็มีความสุขกันนะครับแล้ววันนี้ก็หมดหน้าที่ของนินจาแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในสตูดิโอเลยนะครับสวัสดีครับ
คุณก็ยิ้มสวยได้อีก แกรนด์ซันเวย์ เดนทัลคลินิก
กดไลค์ Celeb Model ที วี นะครับผม
เซเลบโมเดลทีวี
และก็มาถึงช่วงนี้นะคะกับช่วง Celeb New Face Model ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสาวสวยสุดเซ็กซี่ค่ะ รอท่านผู้ชมอยู่แล้วนะคะ
ไปพบกับเขาคนนั้นเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องมิกเซอร์ค่ะณริชนโคเจริญโชคค่ะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ในคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ ความสามารถพิเศษจะเป็นในด้านของศิลปะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของดีไซน์ แล้วก็ drawing แล้วก็การออกแบบทั่วไปอะค่ะ ก็ชอบถ่ายภาพค่ะวิวสวยๆแล้วก็ชอบ drawing นะคะ ก็ชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับศิลปะอะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนางแบบสาวสวยสุดเซ็กซี่คงน่าจะถูกใจหนุ่มๆกันมากเลยนะครับ
ถูกใจแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะน้องเจสันเพราะทั้งสวยและเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะ เอาเป็นว่าเราไปเจออีกหนึ่งสาวค่ะ สาวสวยคนนี้นะคะ น้องอ้อมตวงรัตน์ค่ะ เขาจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปตะลุยที่ตลาดเยาวราชค่ะ ไปทานของอร่อยๆกันนะคะ กับช่วงนางฟ้าพาตะลอนค่ะ
นางฟ้าพาตลอน
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a slip and a kicking from the hip, everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. <laughs> Yeah, but they fought with expert timing. There was Funky Billy Chin and little Sammy Chung. He said, here comes the big boss. What? Let's get it.
ครับโอ้โหวันนี้นะก็ได้ชิมอะไรหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วน้องอ้อมมาเยาวราชบ่อยไหมครับ
ก็ปกติมาบ่อยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาทานอาหารตอนช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคนี่ก็ดีเลยแล้วรู้เปล่าว่าเยาวราชเนี่ยเป็นแหล่งที่เมื่อก่อนนะคนจีนเขาอพยพอพยพมาอยู่ที่นี่อ่าแล้วเขาก็มาตั้งถิ่นฐานจน เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นตลาดเยาวราชก็คือเป็นไชน่าทาวน์ของเมืองไทย
โอ้เรียกว่าเป็นถิ่นของคนจีนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็จะมีเฉพาะคนจีนที่แบบว่าอาอาศัยแล้วก็ทำมาค้าขายกันอยู่ที่นี่อะไรประมาณเนี้ยครับ เออเห็นสังเกตไหมครับว่าบ้านเรือนอ่าร้านค้าอะไรทุกอย่างก็จะมีแต่คนจีนที่มาทำมาค้าขายกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะ
จริงจริงครับ
เอ่อแล้วนั่นนะคะ
นั่น เฮ้ย นั่นฝรั่งหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว เฮ้ยมีฝรั่งมาทำมาค้าขายด้วย งั้น เอ็มว่าเราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ
ไปปะไป
ค่ะ
Everybody was kung.
โอ้โห นี่เป็นร้านขายยำนะครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้พูดไทยได้ด้วยนะครับพูดไทยได้
พูดไทยนิดหน่อยสบายดีบ่
อ่าสบายดีครับผม
น่ารัก
อ่า <laughs> อ่า
เอาอะไรครับ
เอาเป็นยำรวมมิตรแล้วกันครับ
ได้
ยำรวมมิตรทำได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ่า โอเค อร่อยเปล่าอร่อยเปล่า
เอาเป็ดบ่เป็ดไหมครับ
อ่า เห็นไหมเห็นไหมน้องอ้อมเห็นไหม
เอาเผ็ดค่ะ
ปกติน้องอ้อมทานยำรวมมิตรอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อีสานใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อ แสดงว่าหน้าหน้ามีเขานะเนี่ย หน้ามีเขา
หน้ามีสงสัยจะหน้ามีเขาจริงๆค่ะ
ว้าวดูนะครับ
เอาหมดมาขายหอยใหญ่ๆเอาบ่
ขาไก่แล้วก็หอยแล้วก็ปูอัดค่ะไม่เอาไส้กรอก
น้ำยานยังไม่เอา
ไม่เอาไอ้นี่อันเดียว
โอเคได้
In fact, it was a little bit frightening. Uh, yeah. But they fought with expert timing. There was Funky Billy.
เอ่ออยู่ที่นี่มาประมาณหนึ่งปีแล้วใช่ไหมครับ เท่าเท่าที่
มามาเยาวราช
มาเยาวราชครับ
เป็ดปีเร็ว
อ๋อแปดปีแล้วเหรอครับ โอ้โห
ได้เป็ดปีเมียใหญ่เมียน้อยไปเร็ว
อ๋ออันนั้นอันนั้นคือคือภรรยาใช่ไหมครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อว้าวสวัสดีครับ อืมเราเริ่มเริ่มมาขายที่นี่ก็คือตั้งแปดปีแล้วเหรอครับ
No no ใครเอียใครยำนังปีเร็ว
อ๋อครับผมนี่นะครับผมเห็นนะครับคุณผู้ชมครับอ่าหนังสืออ่าร้านของเขานะครับได้ลงในบางกอกโพสต์ด้วยนะครับก็คือโอ้โหโปรโมทให้คนต่างประเทศได้รู้ด้วยนะครับว่าอ่ายังมีชาวต่างชาติมาขายแล้วก็มาทำมาหากิน แล้วก็
ค่ะ
ชื่นชมในรสชาติอาหารและวัฒนธรรมของความเป็นไทยด้วยนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันนะคะว่ารสชาติเนี่ยจะแพ้คนไทยหรือเปล่าแต่ว่าดูจากท่าทางแล้วเนี่ยแซ่บแน่ๆค่ะ
อ่า
Keep on, keep on, keep on, keep on. Sure enough, it was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning.
เป็ดโบเป็ดไหมครับ
ค่ะ
เผ็ดไหม
เปรี้ยวหวานไหมครับ
เอาเผ็ดเปรี้ยวค่ะ
อ่าเผ็ดเปรี้ยวครับวันนี้ต้องตามใจเกสของเราหน่อยนะครับ <laughs> อ่าปกติน้องอ้อมชอบทานยำไหมครับ
ชอบทานค่ะเพราะว่าช่วงแบบเวลาลดน้ำหนักเนี่ยก็คือทานยำแทนอาหารแทนข้าวด้วย
อ๋อใช่เพราะว่า มันเป็นวุ้นเส้นเนาะวุ้นเส้นกับเนื้อเนื้อสัตว์อย่างเดียวไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลยเนาะเออก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทริคสำหรับผู้หญิงนะครับว่า
ใช่ ใช่ ค่ะ
เวลามื้อดึกใครงดแป้งก็มาทานยำได้นะครับโดยเฉพาะร้านนี้นะครับที่เยาวราชนะครับแนะนำมากๆเลยครับ
ใช่
It was a little bit frightening, but they fought with expert timing.
โหดูนะฮะ
<laughs>
คนเยอะมากเลยนะครับที่มารอมารอซื้อนะครับ
คนมุงเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ
ว้าว <laughs> อ่า
ชิมด้วย
ลองลองลอง ชาติรสชาติเป็นไงครับ
เอาอะไรอีกเป็ดเยาวัน
พอละค่ะ
<laughs>
หอมแก้ม
อ๋อ ช็อตเด็ด ว้าว Amazing Thailand ดี ว้าว คุณผู้ชมครับ เคสของเราโดนไปแล้วครับ
He said, here comes the big boss. Well, let's get it on. We took a bow and made a stand. Started swaying with the hand. A sudden motion made me skip. Now we're into a brand new trip. Everybody was kung fu fighting.
อ่าให้คนสวยให้คนสวยให้คนสวยอ่าขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณมากนะครับอ๋อ by the way uh, what's what's your name?
สาม
สาม three
เออสาม
three สามสามชื่อไทยนะครับ ชื่อไทยเขาชื่อสามนะครับ ใครว่างๆก็แวะเวียนมาทานได้นะครับ ร้านยำที่นี่นะครับ อยู่ตรงอ่า
ชาลเวบุรี
อ่าแยกเฉลิมบุรีนะครับ ที่เยาวราชนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านไหนสนใจยำรสชาติเด็ดนะครับ มาลองกันที่นี่ได้
ค่ะ
สำหรับตอนนี้เราต้องขอไปลองยำชามนี้กันก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในร้านถัดไป
Lightning. In fact, it was a little bit frightening. Make sure you have expert timing, Lord. Kung Fu fighting. Hands and feet, fast as light.
เห็นแล้วน่าไปบ้างนะครับพี่แอม
น้องอิจฉาพี่แอมมากๆเลยอะค่ะ
ใช่ครับ
คราวหน้านะคะพี่แอมจะไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะตลาดเยาวราชนะคะ ก็เหมาะกับนักชิมทั้งหลายค่ะ ที่ชื่นชอบอาหารจีนนะคะ และเบื่อการช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้า ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาช็อปที่ตลาดเยาวราชกันดูบ้างนะคะ ก็คงจะดีไม่น้อยค่ะ ได้บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองจีนด้วยนะคะ และการที่แบบเดินชิลๆทานอาหารนะคะ แถมไม่ร้อนด้วยนะคะ
ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับคือช่วง
Celeb Special ค่ะ
ครับตอนนี้อ่าเราก็ยังอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับวันนี้พี่มีนาสอนกองจะพาเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทร์กันครับแต่ไม่รู้ว่าจะเที่ยวที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับ
เอาว่าไม่เสียเวลาค่ะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
เฮ้
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็พบกับวีนา ตอนนี้วีนาเองก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวอยู่ที่พระธาตุหลวงนั่นเองเนาะพระธาตุหลวงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนลาวทั้งชาตินั่นเอง แล้วก็เป็นที่เคารพบูชาของปวงชนลาวบ่ว่าจะเป็นอยู่ภายในและต่างประเทศ มีทั้งแขกต่างด้าวชาวต่างแดนเนาะที่เข้ามาเยี่ยมยาม แล้วก็เข้ามาไหว้พระธาตุหลวง เพราะว่าพระธาตุหลวงนี่เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เพิ่นสร้างตั้งตั้งแต่สมัยเจ้าไสเศรษฐาธิราช ต่อจากนี้เนาะเดี๋ยวมีนาสิพาท่านผู้ชมไป อ่าเยี่ยมชมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ของพวกเขาว่าจะมีรูปร่างสวยสดงดงามเพียงใดนั้น เดี๋ยวนำมีนาเข้ามาเลย สำหรับผู้ชมตอนนี้มีนาเองก็ได้มายืนอยู่ที่จุดประตูไซเป็นประตูเข้าเมืองเมืองเวียงจันทน์นั่นเองเนาะจุดจุดนี้เป็นบรรยากาศของมื้อนี้ก็วันราชการแน่ก็บ่ค่อยจะมีคนคนหลายเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังช่วงบ่ายๆกันอยู่แบบสามโมงครึ่งเนาะช่วงนี้สามโมงครึ่งบรรยากาศรถก็บ่ค่อยจะติดถ้าเป็นประมาณสี่โมงหาห้าโมงแลงนี่บรรยากาศนักศึกษาก็เลิกเรียนนักเรียนก็เลิกเรียนบรรดาบรรดาเพิ่นฮ้องว่าบรรดาบริษัทต่างๆ แล้วก็สำนักงานต่างๆ เพิ่นก็เป็นโมงเลิกการรถจะติดเลยแถวนี้บริเวณนี้จะสังเกตเห็นได้ว่ารถติดแต่ว่ามื้อนี้มีนาจะพาท่านผู้ชมมาระยะนี้เราจะพ้อกันแต่อยู่จุดอ่ะประตูไซนี้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นหรือว่าอาทิตย์หน้าน้องมีนาจะพาท่านผู้ชมไปที่บอกกันเลยว่าพวกเขาจะพากันไปเที่ยวที่วังเวียงเนาะบรรยากาศวังเวียงของแขวงเวียงจันทน์ก็คืออยู่ที่ประเทศลาวของพวกเรานี่ว่าจะมีบรรยากาศสวยสดงดงามเพียงใดเดี๋ยว อาทิตย์หน้าจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวอยู่ที่วังเวียงกันเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในมื้อนี้มีนาต้องขอกล่าว และทางทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย
ตอนนี้เวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับ พรุ่งนี้ครับห้ามพลาดนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ทางรายการของเราก็มีสาระความบันเทิงฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ
ครับ แล้วผมกับพี่แอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
พบกับพวกเราทุกวัน
เสาร์อาทิตย์
เวลา
สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
ทางช่อง Tcctv-2 จานดำ
ครับ
พี เอส ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
และขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ คลินิกทันตกรรมโซลิโซและคลินิกทันตกรรมแกนซันเวย์สุดท้ายนี้นะคะ ร่วมสนุกกับทางรายการเรา ไปฟังกติกาง่ายๆตอนท้ายรายการนะคะ และวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย